สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก สยามมอบเมืองพระนครให้กับฝรั่งเศส เมืองพระนครหรืออังกอร์ คือเมืองหลวงแห่งอาณาจักรเจนละ ที่มีชื่อดั้งเดิมว่า ศรียโสธรปุระ มาหลังการล่มสลายของอาณาจักรฟูนัน มีศูนย์กลางอยู่ที่ปราสาทพนมบาแคงและปราสาทบายน ถือเป็นอนุสรณ์สถานทางศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก สยามได้รับความกดดันจากฝรั่งเศสที่ต้องการขยายอาณาเขตในอินโดจีน ฝรั่งเศสได้ส่งทหารเข้ายึดเมืองจันทบุรีและขอให้สยามยอมสละเมืองพระนคร และเกาะต่างๆในอ่าวไทยให้กับฝรั่งเศส สยามไม่สามารถต่อสู้กับฝรั่งเศสได้เพราะขาดแคลนอาวุธที่ทันสมัย จึงต้องเลือกทำสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสมีขึ้นในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก โดยมีเงื่อนไขหลักดังนี้ สยามยอมสละเมืองพระนครและดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง ตรงข้ามเมืองหลวงพระบางให้กับฝรั่งเศส สยามต้องยอมให้ฝรั่งเศสมีสิทธิในการค้า และการเดินทางในเขตอาณานิคมของสยาม สยามต้องยอมให้ฝรั่งเศสมีสิทธิในการประกอบธุรกิจ และการทำการเกษตรในเขตอาณานิคมของสยาม สยามต้องยอมให้ฝรั่งเศสมีสิทธิในการส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าไปศึกษา และบูรณะโบราณสถานในเมืองพระนคร สยามต้องยอมให้ฝรั่งเศสมีสิทธิในการส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าไปศึกษา และบูรณะโบราณสถานในรอบๆเมืองพระนคร สยามขอให้ฝรั่งเศสถอนทหารออกจากจันทบุรี สนธิสัญญานี้ทำให้สยามสูญเสียอำนาจและอิทธิพลในอินโดจีน และเสียเมืองพระนครที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมในดินแดนสยาม สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ไทยทำสัญญาการปักปันเขตแดน ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสและเมืองหลวงพระบางของฝรั่งเศส การยกดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงตรงข้ามเมืองหลวงพระบางให้ฝรั่งเศส รวมทั้งให้ฝรั่งเศสถอนทหารออกจากจันทบุรี ซึ่งเป็นจุดประสงค์หลักในการทำสัญญาครั้งนี้ ต่อมาฝรั่งเศสยังไม่พอใจในสัญญา ไทยจึงต้องมอบเมืองตราดและเกาะต่างๆให้ฝรั่งเศสยึดครอง สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสรศหนึ่งร้อยยี่สิบสอง Franco-Siamese Treaty of nineteen oh four เป็นอนุสัญญาคอนเวนชั่น หรือที่ในสมัยนั้นเรียกว่าสัญญาน้อย ระหว่างราชอาณาจักรสยามต่อมาคือประเทศไทย ในรัชสมัยพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัว กับสาธารณรัฐฝรั่งเศส ในสมัยของประธานาธิบดีเอมิลฟรังซัว ลูเบ เอมิลฟรองซัวลูเบ มีเนื้อหาสำคัญเป็นการกำหนดเขตแดน ระหว่างราชอาณาจักรสยามกับดินแดนใกล้เคียง ซึ่งตกเป็นเมืองขึ้นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส กับทั้งยังให้สิทธิสภาพนอกอาณาเขตแก่ชาวฝรั่งเศส หรือผู้อยู่ในบังคับฝรั่งเศสด้วย ผู้มีอำนาจเต็มฝ่ายสยาม ซึ่งลงลายมือชื่อในสนธิสัญญาคือมหาอำมาตย์เอก พระยาสุริยานุวัตร เอกอัครราชทูตสยามประจำประเทศฝรั่งเศส ส่วนฝ่ายฝรั่งเศสคือเทโอพิลเดลกาเซ่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ การเจรจามีขึ้นณกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ รศหนึ่งร้อย ยี่สิบสอง ตรงกับคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และลงลายมือชื่อกันในอีกสองวันถัดมา ในประวัติศาสตร์ของไทยมีเหตุการณ์ที่สำคัญเกี่ยวกับการเสียดินแดน โดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ ห้า ของประเทศไทยหรือสยาม ซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศไทยถูกบีบบังคับให้สละดินแดนแก่ต่างชาติ โดยเฉพาะการสูญเสียให้แก่ประเทศมหาอำนาจตะวันตก อันได้แก่ฝรั่งเศสและอังกฤษ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นเวลาที่สยามต้องสละดินแดนในบางพื้นที่ ซึ่งมีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ความทุกข์ในการสูญเสียดินแดนนี้ ยังคงอยู่ในหน่วยความจำของประชาชนไทย และเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่สำคัญในการเสียดินแดนของประเทศ